ไปกันที่ TTCL นะครับก็ต้องบอกว่างบออกมาเนี่ยก็ถือว่า ทำให้เกิดความกังวลนะฮะสำหรับผู้ถือหุ้นของ TTCL เนื่องจากว่าไตรมาสสองนะครับคุณบุญยกฤษนะครับ เสาเสาวันนะครับประธานเจ้าเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินและบัญชีหรือว่า ซี เอฟ โอ ของทาง TTCL นะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าไตรมาสสองเนี่ยมีผลขาดทุนสุทธินะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วยกันนะครับก็ถือว่า พลิกมาขาดทุนนะฮะจากเดิมเนี่ยไตรมาส สองของปีที่แล้วเขายังมีกำไรอยู่นะครับคุณน้าชัยครับแต่ว่ากำไรประมาณสัก สามแสน กว่าบาทนะครับก็ถือว่าพลิกจาก
ครับ
กำไรมาขาดทุนก็เลยทำให้งวดของหกเดือนแรกของปีนี้นะครับบริษัทมีผลขาดทุนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ยเขามีกำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกล้านบาท ไฮไลท์สำคัญคือมันขาดทุนได้ยังไงต้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อืม
นะครับสำหรับตัวของ
ครับ
TTCL นะครับก็ทางคุณบุญยกฤษก็บอกว่าสาเหตุหลักมาจากการยกเลิกสัญญาก่อสร้าง และการให้บริการหรือว่างาน อี พี ซี นะครับในโครงการโรงกลั่นชีวภาพนะครับหรือว่า เอส เอฟ พี นะครับของบริษัท บี เอส จี เอฟ จำกัดซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า บี ซี พี โครงการนี้นะครับคุณท่านชายครับมูลค่าเนี่ย ห้าพัน ล้านบาทนะ
ครับ
ไอโครงการโครงกลั่นชีวภาพตัวนี้ก็หลักๆของเขาเนี่ยเขาก็เพื่อมารองรับการผลิตในแง่ของ เอ่อน้ำมันอากาศยานยั่งยืนก็คือตัวของน้ำมันซาฟนะฮะที่เราได้เห็นนะเอาน้ำมัน ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันพืชอะไรที่ใช้แล้วนะครับก็มาสู่กระบวนการตรงนี้ก็เป็นโรงกลั่นที่เรียกว่าเป็นชีวภาพตรงนี้ก็นำไป ขายให้กับทางพวกสายการบินต่างๆนะฮะที่จะนำไปใช้เป็นเครื่องบินน้ำมันเครื่องบินที่เขาเรียกน้ำมันอากาศยานเนี่ยนะครับถ้าชื่อเต็มๆก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนนะฮะหรือว่าซาฟนั่นเองนะครับคือตรงนี้นะฮะทางฝ่ายทาง
ครับ
ซี เอฟ โอ ของทาง TTCL บอกว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับหลังจากที่มีการยกเลิกสัญญานะครับอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดนะครับทาง TTCL นะครับอยู่ระหว่างการดำเนินคดีฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องค่าชดเชยสำหรับงานที่ได้รับที่ได้ดำเนินการไปแล้ว และผู้สอบบัญชีก็ได้มีการตั้งสำรองตรงนี้ไว้จำนวนมากก็จะทำให้บริษัทเนี่ยประสบผลปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนักนะฮะซึ่งที่ผ่านมานะครับบางจากก็ได้เรียกเงินนะฮะ หนังสือค้ำประกันโครงการประมาณหกร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับ อันนี้ทาง TTCL บอกว่าไม่เป็นธรรม
อืมครับ
นะที่การจะไปยึดเขาเรียกว่าอาจจะเป็นตัวเลขของแบงก์การันตีนะครับหกร้อยยี่สิบล้านบาทเนี่ยเขาทาง TTCL บอกว่าไปยึดโดย ไม่เป็นธรรมนะสำหรับ TTCL นะครับแม้ว่า TTCL เนี่ยทำงานเสร็จไปแล้วถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ได้รับการชำระเงินเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานอ้าวอันนี้น่าสนใจคุณณชัยครับ
ครับอืม
งานเนี่ยเสร็จไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ กลุ่มบางจากจ่ายให้ TTCL แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันต่างกันนะคุณณชัยฮะไอ้เคสหนึ่งคงจำกันได้นะ
ครับครับ
เอ่อ ยู เจ วี กับไทยออยล์ตอนนั้นเนี่ย ยู เจ วี เนี่ยฮะได้รับเงินจากไทยออยล์ไปเต็มเลยนะมีทั้งเงินที่เอ่อเป็นตามตามมูลค่าโครงการและก็เพิ่มขึ้นมาจากโควิดด้วยนะ อันนั้นน่ะ ไทยออยล์เนี่ยจ่ายเต็มนะ
อืมครับผม
แต่ ยู เจ วี ไม่ไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาช่วงนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นสีชา เอ่อ ซี เอ แซด ที่ได้รับความเดือดร้อนในปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ย อันนั้นกรณีของ ยู เจ วี คือได้เงินไปแล้วไม่จ่ายแต่เคสนี้น่าสนใจทำงานไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่นายจ้างจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนทำไมบางจากไม่จ่ายนะฮะอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นที่ผมว่าต้องติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าทาง
อืม
TTCL บอกว่าทำงานเสร็จไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ได้รับการชำระเงินเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะฮะ จึงเป็นเหตุให้ TTCL เนี่ยต้องแจ้งยกเลิกสัญญา นะฮะก็คือเอาก็ทำไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณจ่ายไม่ครบนี่
อืม
ก็เป็นเหตุที่ทาง TTCL ขอยกเลิกสัญญา และก็ล่าสุดนะครับก็ได้มีการฟ้องร้องอย่างที่บอกฮะเรียกเรียกร้องค่าเสียหายนะครับเป็นจำนวนเงิน สามพันสี่ร้อย ล้านบาทจากกลุ่มของบางจากนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยคดีอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนและยื่นข้อมูลชี้แจงต่อศาลนะอันนี้ก็ถือว่าในส่วนของ TTCL นะก็ถือว่าอันดับแรกคือทำไมขาดทุนเพราะไปต้องไปตั้งสำรองตัวนี้ครับคุณณชัยครับตัวเลขเนี่ยผมกลมๆประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านทำให้ TTCL ขาดทุน
ครับ อืม
ขาดทุนไม่พอมันขาดขาดสภาพคล่องอย่างหนักนะครับอย่าลืมเพราะว่าเขาทำไปเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขาได้รับเงินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวหรอกเลิกสัญญาดีกว่า
ครับครับ
นะฮะในส่วนตรงนี้ก็ก็เป็นที่มาของการขาดทุนแล้วก็เป็นที่มาของเรื่องของการยกเลิกสัญญานะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง ทางคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของบางจากและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบางจากคอร์ปอเรชั่นเนี่ยครับก็บอกว่าไอโครงการที่ว่าเนี่ยครับ ผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือว่า เอ เอส เอฟ เนี่ยนะฮะหรือว่าโครงการที่ว่าโครงการชีวภาพเนี่ยฮะขณะนี้ก่อสร้างคืบหน้าไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้ตรงกันนะตัวเลขตรงกันนะครับและคาดว่าจะแล้วเสร็จและเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในปี
ครับ อ่าครับครับ
สองพันหกสิบแปด อันนี้คือเป็นเป้าหมายเดิม แต่หลังจากที่โครงการดังกล่าวต้องหยุดชะงักไปเมื่อวันที่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทั้งนี้นะฮะบริษัทได้ทำหนังสือแจ้งแจ้งไปยังลูกค้าที่ทำสัญญาซื้อขายน้ำมันซาฟเนี่ยฮะเพื่อเลื่อนการส่งมอบไปก่อนจนกว่าการก่อจ้างการก่อสร้างจะแล้วเสร็จโดยคาดว่าจะส่งมอบน้ำมันได้ทันภายในปี สองพันหกสิบแปด อย่างแน่นอน
อืม
อ่าอันนี้ ทาง ทางทางทางบางจากเองเขาก็บอกว่าเออก็ ก็ชัดเจนว่ายกเลิกไปแล้วใช่ไหมฮะก็บอกว่าเออ
ครับ อืม
ก็ทำหนังสือเลื่อนไปยังลูกค้าพวกที่ใช้น้ำมันซาฟก็พวกสายการบินต่างๆว่า ตะไว้ก่อนนะโครงการมันเลื่อนนะเพราะเนื่องจากว่ามีการยกเลิกกับผู้รับเหมานะครับแล้วก็แต่ก็ยังบอกว่าจะเสร็จทันภายในปี สองพันหกสิบแปด อย่างแน่นอนมันแค่อีก สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็น่าสนใจว่า แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลมาจากบางจากนะครับว่าทำไมไม่จ่ายอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ที่
ครับ
ให้กับ TTCL ตามที่ ซี ซี แอล อันนี้ก็บอกว่าทำ เก้าสิบแปดจ่ายมาแค่
ครับ
แปดสิบ
ครับ
อ้าวไอ้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าที่มันหายไปเนี่ยเอาไปไหนล่ะเออนะไอ้ส่วนที่เหลือตรงนี้ทำไมบางจากไม่จ่ายหรือมันมี อะไรเงื่อนงำในโครงการนี้หรือเปล่ามันมีงานงอกในโครงการนี้หรือเปล่า ที่ TTCL บอกอุ้ยไม่ไหวนะถ้าทำต่อฉันตายแน่ๆเลย <laughs> เลยต้องขอยกเลิกสัญญาเอออันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องติดตามดูนะครับสำหรับ TTCL นะครับก็ ผมว่ามหากาพย์ใหญ่นะ สำหรับสองบริษัทอยู่ในตลาดด้วยนะ TTCL ก็อยู่ในตลาดทรัพย์ บางจากก็อยู่ในตลาดทรัพย์เออนะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า
ครับครับ
สุดท้ายมันจะไปจบตรงไหน
แม้แต่พอเรื่องมาอยู่ที่ศาลแล้วเนี่ยก็คงต้องรอศาลแหละนะอ่าครับครับ
อืม อ่านะเออนะครับแต่ว่าน่าขุดคุยที่มาที่ไปนะเดี๋ยวเราก็จะทำหน้าที่ขุดคุยกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับตัวของ
เออ ครับ
<coughs> TTCL แล้วก็ตัวของบางจากนะครับ